แล้วแล้วพี่น้องยำวุ้นเส้น บ่ได้ถ่ายตอนยำให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มื้อนี้ เท ลงกระโตกไปเลยค่ะ ยำใส่สัมมะปิพี่น้อง กินหมดบ่มื้อนี้ ว้าว เป็นตาแซ่บบ่ เอาไปกินกันเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้า พี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องจ้า กะ เพิ่มเติมก็คือ พามายำวุ้นเส้น หรือว่ายำอีหยังบ่รู้ ใส่ทุกอย่างค่ะ ใส่หลายอย่าง ใส่สัมมะปิพี่น้อง เต็มกระโตก บ่รู้สิกินหมดหรือบ่มื้อนี้กะ เอาพี่น้องมา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อจ้าพี่น้อง มากินกันเลยจ้าพี่น้อง จวดจาดกันเลยจ้า เสียเวลามาหลายชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็ 2 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง ยังทันได้กินข้าวเช้าอยู่นี่ คาแต่เฮ็ดเนี่ยล่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าด สิกินหมดบ่นี่ เต็มกระโตก มาจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดหลายโพด น้ำก็ไหลลงอยู่ข้างล่างหมดแล้ว น้ำลายไหลมาพี่น้อง กินนำกัน พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว หรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องทั่วโลกเนาะ ก็มากินแซ่บๆนำสาวน้อยจ้าพี่น้อง มา ขอบ่ว่าใหญ่ห่าง คำแรกแหกหมานเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง อื้อหือ โอ้ แซ่บบ่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง เออ <laughs> แซ่บคือเก่า ก็ยังว่า
หลายแซ่บหลาย
เออ มื้อนี้หลาย <laughs> มื้อเฮ็ดหลายแซ่บหลายพี่น้อง คักเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่นั่งฝั่งนี้ มีต้มเลือดหมูพี่น้อง มีต้มเลือดหมูนำ เฮ็ดหลายโพดพี่น้องเอ้ย ตาใหญ่กว่าท้อง <laughs> เส้นมันยาวพี่น้อง ผักสลัด หลายๆ ดีดซะสายตากูนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ยำใส่ซ้ำมะปิพี่น้อง เห็ดหูหนูก็ใส่ ลูกชิ้นก็ใส่ เล็บมือนางก็ใส่ เห็ดอีหยังอะเห็ดขาวๆ อันนี้จะเข้าห้องเห็ดหยังพี่น้อง สะหน่อยบ่รู้ แซ่บ
มันผักขนาดเนาะ มันแห้งแห้งคืออันนั้น อย่าง
จงไว้
หมดแล้ว
หมดจังใด
อ้าบาปเลย
<laughs> หมดแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
แซ่บ พี่จะเอาอะไรบ้าง
บ่หมดดอกพี่น้อง เหลือหลายอยู่พี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่า เฮ็ดแล้วก็อิ่ม 3 โมงพอดีพี่น้อง สิไปหาพักผ่อนอีกชั่วโมงหนึ่งก็ลงเฮ็ดงานแล้วเนาะอิ่มพี่น้องอิ่มคัก
แซ่บค่ะ
แซ่บคักอีกเห็นบ่ บ่ได้บังคับเด้อนี่บ่ได้บังคับเราเว้าเองแซ่บคักแล้วอะ <laughs> นั่นเห็นบ่พี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้ใดก็หาว่าแต่
ผู้ใดได้กินแล้วติดใจแล้วแหละ
หันน่ะ ไหนเห็นบ่พี่น้องได้ยินบ่ผู้ใดมักว่าว่าข่อยบังคับน้องนุ่งบ่แม่นเด้อมันแซ่บอีหลีนี่บ่ได้ตัว <laughs> เอาบ่ว่าไรใหญ่ห่างพี่น้อง ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุผู้สุคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะอากาศหนาวๆร้อนๆเนาะ ก็ ให้พี่น้อง ทุกคู่ทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ต่างประเทศก็อากาศก็หนาวแห้งเนาะก็ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อจ้าพี่น้องหมดสุผู้สุคนเป็นค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้องจ๋าก็สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย